ำหรับศิลปินรับเชิญนะฮะอีกท่านนี้มาคู่เลย
ครับผม ใครครับใครครับ
เข้ามาคู่
ลิ้นพัน
ไม่เข้ามาคู่
โอเคโอเค
มึงเข้าใจด้วยกูเป็นบัตรกูไม่อยากบอกกูเป็นบัตรแต่คนดูก็ถอยกู
ใคร แหม ช่วงนี้พบกับใครครับ
กับมึงบอกให้พูดช่วงนี้พบกับพระเอกรับเชิญท่านที่สอง
ใครครับ
และท่านที่สามเลยพระเอกน้องไปปิยมินทร์และข้าวเจ้าทศพรจากทีมงานเพชรลำเพลินขอเสียงปรบมือสักครั้งครับ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับ ครับผม นะครับผมฝากไว้ด้วยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันจริงๆก็ไปปรเมศนี่แหละ
ขอเอฟเฟกต์ตัวนี้ด้วยครับ เบอร์สี่เบอร์สี่
เอฟเฟกต์เบอร์ 4ฮะ
แบกรักมานานมานานแสนนานเต็มที่อ้างว้างเดียวได้อย่างนี้ ไม่มีใครช่วยแบ่งเบา กลางคืนก็เพ้อฝัน กลางวันยิ่งง้อยเหงา เห็นมีแต่เงา เป็นเพื่อนตลอดเวลา แบกรักจนเหนื่อยจนเมื่อยหัวใจเต็มทน เฝ้าเลี้ยวหาใครสักคน จวบจนมาพบแก้วตา แรกเจอก็เพียงฝัน ยิ่งนานยิ่งโหยหา มันใจรู้ว่าคนนี้ชะตาต้องกัน เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน ก็เก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ ยังแสนหวานเมื่อเราที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้งกลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน สวัสดีนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้กลับมาเยือนเวทีลิเกอีกครั้ง <laughs> ขอบคุณนะครับ เป็นเธอได้ไหม เป็นเธอได้ไหม ที่จะเต็มใจ รับรักจากชายอย่างฉัน เก่าเก็บแค่ไหน แต่ยังไงก็ยังแสนหวา เหมือนเหล้าที่หมักไว้นานยิ่งหวานจับใจ แบกรักมาหนัก มาหนักเพราะเป็นรักจริง รักแล้วไม่ทอดไม่ทิ้ง ไม่มีกลิ้ง
ขอบคุณครับ
กลอกหลอกใคร ถ้าหากเธอยินดี จะพี่หมดดวงใจ ร้ายดียังไง รักเธอจนตายจากกัน ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับผมนะฮะขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้ผมสักครั้งหนึ่งนะครับ
ครับ กราบคุณยังสูงฮะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมหน้าเวทีทุกท่านแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทางไลฟ์สดด้วยนะครับผม
ครับ
อ๋อเดี๋ยวไลฟ์ใหม่ใช่ไหม ถ้าฟังต่อจากข้าวเจ้าแล้วกันนะครับ วันนี้ศิลปินเราเชิญเยอะนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านด้วยครับผม
ปล่อยไว้น้ำเนพี่น้องนะฮะ
ฮะโอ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  ฮะโอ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 
เสียงปรบมือสักครั้งครับ
ฮะโอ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  ฮะโอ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  สิให้ไปยินดียังกำลังสิตายมึงโห บ่ พอได้สนมือสันมันดีไผสิมีแห้งกะสร้างทอบ่ไป ตามระเบียบเสร็จเขาจนได้ ญาติผู้ใหญ่คือสีหน้าบ้านปานกระดง กะหักสิตายได้สุดท้ายมันหลุดคงมันอยู่บ่ได้ อยากอายเขา โอ้ น้ำตาตกลงโจกจากบอกมันจังสิพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เขียดให้คักคักเมิดเหล่าจะว่าจะไหนก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอ โอ้ มาเมื่อยเธอเบื่อสิคิดหอดเหตุใดแต่กอดเสาเทียงแน่ไปก่อห้องเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายยังคิดเห็นภาพเก่าเก่ากูคิดหอดเขา โอ้ยมันเจ็บเพราะปานสิใจขาดฝาดไปกับสายลมซา เดียวดุดไปคือว่าวสิเอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้าปากสมัครจนน้ำตาไหลห้องเอินสีเสียมาเด้อควัน
แนะนำตัวสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ
ครับผมสวัสดีครับข้าวเจ้าทศพรครับผม มาจากอีสานนะครับผม
<laughs> อันนี้เราตรงมาจากขอนแก่นเลยนะฮะ
ครับผม
ครับผม
นี่มาจากขอนแก่นครับ ก็วันนี้ขอบคุณสำหรับเวทีอันสูงเกียรตินะครับผมเป็นครั้งแรกนะครับกับการยืนบนเวทีลิเกนะครับ น้ำตาตกลงโจกจากโบกมันจังสิพอสิขาคนจังมึงให้ตายไปจากใจ เขียดให้คักคักเมื่อเราจะว่าจะไงก็ยังบ่ไป ยังบ่ตายไปจากใจ จากเธอ โอ้ยมาเมื่อยเธอเบื่อสิคิดหอดเฮ็ดได้แต่กอดเสาเทียนแนมไปกองเฟียงก็เห็นแต่หน้าขาวขาวเมาก็เมาพอตายยังคิดเห็นภาพเก่าเก่ากูคิดหอดเขา โอ้ ยมันเจ็บพอปานสิใจขาดฝากไปกับสายลมซา เรียวรุดไปคือเบ้าสิเอาคืนบ่ได้ ให้เราเข้าปากสะบักจนน้ำตาไหลเฮินใส่เสียงมาเด้อพัน เอ้ย โอ้ มาเด้อขวัญเอ้ย
ขอเสียงปรบมือให้กับข้าวเจ้าทศพรนะแล้วก็ไปปิยมิน
ครับ ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
ด้วยนะครับ
จริงๆแล้วก็ไปปรเมศนี่แหละครับน้องไปคนเก่า
ก็ผมก็ว่าแล้วหน้าเหมือนไปปรเมศเลยผมรู้จักถ้าไปผมได้รู้จัก
คนเดิม ครับผม
ผม
ก็พอดีว่าช่วงโควิดเนอะเราก็ได้แบบ ระหกระเหินนะครับไปอยู่ต่างที่ต่างถิ่นนะฮะ
อันนี้มาจากขอนแก่นนะฮะ
มาจากขอนแก่นครับ
ลงเครื่องมา
ใช่ครับ
ลงเครื่องบิน
ครับ
ไอ้นี่มาจากบุรีรัมย์ลงเครื่องคูโบต้ามา
ไม่ครับ
<laughs> โอ้โหนี่
เอาละ
ถ้ามาเครื่องคูโบต้านี่ต้องออกจากบ้านตั้งแต่วันตอนไหนเนี่ย
โอ้ยเมื่อวานซืนนะ
ไม่ถือว่าละหงละเหินหรอกคือ
ครับผม
เราไปเอาประสบการณ์
โอ้โหนี่น้องตั๊ก เดี๋ยวก่อน
ใช่
นะครับ
อะไรของมึงตั๊ก
ไม่คิดว่าจะมาก็เห็นว่ามาไกลกับคนอื่นเลยอะ
โอ้ ไม่ร้อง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 
หนูเคยเป็นหัวหน้าหนูแล้วหนูไม่คิดว่าพี่จะมา
ไม่ร้อง เออมาอยู่แล้ว ตั้งใจมาโดยเฉพาะ
หมดค่าน้ำมันไปเป็นหมื่นก็ไม่เป็นไรนะฮะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เรื่องค่าน้ำมันไม่พูดแล้วเรามาด้วยใจ
ที่หลังก็ลงเครื่องคูโบต้ามั่งน้ำมันจะน้อยลง
ได้เลยครับ
ครับว่าขอเสียงประมือสักครั้งนะให้กับ
ครับ
ไปปิยมินแล้วก็ข้าวจ้าทศพรนะ
เดี๋ ยวแถมให้อีกหนึ่งผลงานเพลงสนุกสนุกดีกว่าครับผม
อ๋อได้เดี๋ยวแถมให้นะ
กราบขอบพระคุณครับกราบขอบคุณแฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ
โอ้โห สาธุพ่อแกชาติหน้าฉันจะให้กูได้เท่านี้มั่งว่า กูก็ไม่เคยเลย
ขอบคุณนะครับ
ต้องใส่แล้วมาเป็นอีสานเนาะเป็นหมอลำกับเขาบอกเนาะ พี่ครับพี่ไม่ทุ่มมั้ง เอ้าลุย หนุกหนากันต่อเลย
อ่ะสนุกสนุกเฮ้ยเฮ้ย เอามาทีเดียวเลยเอามา ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ ถามจริงๆคนดีว่าความสวยนี้คุณได้แต่ใดมา
รางวัลข้างเคียงไม่มี
เป็นสุขผสมของแม่และพ่อหรือการปั่นหล่อจากเทวดา แค่แวบเดียวที่ได้มองเต็มตาตำแหน่งนางฟ้ายกให้เธอไปครอง
เอาแดนเซอร์ข้าวเต้นกันหน่อยแล้ว
ขอบคุณ FC นะครับบ้านฮักไปปิยมินด้วยนะครับ
สนุกสนานกันเลย
ผิวนวลผ่องให้สายตามองแล้วเบิกบานมีเสียงหวานให้หูได้ยินแล้วยิ้มยองให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมเพราะความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสด้วยการมองก็ยังแต่ต้องได้ถึงความใช่ไหล
เกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่น ขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใคร รู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้ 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 โอ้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 ฮะโอฮะโอฮะโอ ปฏิโทอปฏิโท
ขอบคุณพวงน้ำใจให้กับไปปิยมินแล้วก็ข้าเจ้านะครับทศพรนะครับ
สวยจริงๆคนดีอยากทราบวันนี้ใครเนาะเป็นคู่บุญ ยังพอมีที่ยืนหรือไม่นอกจากหัวใจเพื่อผมมีสิทธิ์ลุ้น มีสงนาจริงใจทุนเพื่อผมมีบุญได้รับจากคุณมาครอง
เฮ้ยเฮ้ยจ้า
ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมลูกทุ่งอาจจะไม่ค่อย ถนัดเท่าไหร่นะ
ครับผม มาขนาดไม่ถนัดร้องดีกว่าเราอีก เอ้าแดนเซอร์เต้นกันหน่อยเลย วันนี้จะหาแดนเซอร์มาแล้วนะฮะแต่แดนเซอร์ติดงานนะฮะ
จ้า
ขอบพระคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะครับผมขอบคุณมาลัยด้วยนะครับขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับร่ำรวยยิ่งขึ้นไปแล้วกันนะครับ
ขอบคุณ FC ไปปิยมินนะฮะแล้วเข้าจ้าทศพรด้วย
ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ
FC อยู่ไหน FC อย่าเพิ่งกลับนะ FC
ผิวนวลผ่องด้วยสายตามองแล้วเบิกบาน ดูเสียงหวานที่หูได้ยินและยิ้มย่องให้จมูกได้สัมผัสกลิ่นหอมถึงความกลมกล่อมจากกลิ่นกายเนื้อทองนี่ขนาดสัมผัสด้วยการมองก็ยังแต่ต้องได้ถึงความใช่ไหล
เกิดมาใช่มองครั้งใดก็อุ่นขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ
เกิดมาใช่มองครั้งใดก็ อุ่น ขอได้รับความขอบคุณจากใจ ไม่รู้ว่าคุณจะสวยสำหรับใครรู้เพียงว่าใจผมมีไว้สำหรับคุณ โอ้โห โอ้โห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  โอ้โหฮะโอ้ฮะโอ้ฮะโอ้อปาติโทอปาติโท
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องไปน้องข้าวเจ้าด้วยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณนะครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
เดี๋ยว stop ก่อนนะ stop ก่อน เขาเดี๋ยวนะ still สมิว
ขอบคุณมากๆเลยนะครับ
กูได้ทุกชื่อครับผม
ขอบคุณ FC นะครับบ้านฮักน้องไปปิยมินแล้วก็บ้านฮักข้าวเจ้าด้วยนะครับผมนะครับผมครับ
น้องไปครับเดี๋ยวบอกด้วยว่าไปเล่นที่ไหนบอกทีมงานเลย
ได้ครับก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะครับตอนนี้น้องไปทำการแสดงร่วมกับอยู่กับทีมงานหมอลำเพชรลำเพลินนะครับผมนะฮะติดตามได้ทางเพจเพชรลำเพลินแฟนเพจหรือว่าจะเป็น
บอกได้ ครับ
Facebook ของไปปิยมินนะครับ
ครับ
แล้วก็ข้าเจ้าทศพรนะครับผมไงก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับ
ครับผม ฝากด้วยแล้วกัน
ถ้าหากว่าลงมาเล่นแถวกทมปริมณฑลนะครับผมนะฮะก็ติดตามไปชมไปเชียร์กันได้นะครับ
ครับผมฝากด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็วันนี้นะครับผมถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับกับเวทีลิเกนะครับที่อันทรงคุณค่านะครับผมกราบขอบพระคุณนะครับน้องตั๊กด้วยนะครับที่ให้โอกาสผมได้ขึ้นมามอบความสุขความบันเทิงให้กับ
ครับ
FC แฟนคลับของน้องติ๊กแล้วก็ชาวแฟนๆของลิเกนะครับผมขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะครับ
ครับ ขอเสียงปรบมือน้องไปปิยมิน ข้าวเจ้าทศพรด้วยขอบคุณมากนะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวพบกับในทีมงานของเราน้องคิวซี่ไม้ทองคำวันนี้แต่งตัวสวยด้วย
รอเชิญ
ครับผม เหรอ1 2 3